และนี่คือ Seal U DM-i ครับ รถ SUV 5 ที่นั่งรุ่นแรกที่ทาง BYD เปิดตัวทำตลาดในประเทศไทย ด้วยขุมพลังแบบ Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เบนซิน 1,500 cc ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า และสามารถชาร์จไฟได้ ให้กำลังรวมอยู่ที่ 312 แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดสูงสุด 435 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ของชุดมอเตอร์ไฟฟ้ามีความจุอยู่ที่ 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถขับขี่ในโหมด EV ล้วนนะครับได้ 100 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC พลังรวมทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า สามารถขับขี่ได้ไกลประมาณ 1,100 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ตอนนี้นะครับยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการครับ แต่ทางเรเว่เปิดให้จองสิทธิ์ในการซื้อนะครับด้วยเงิน 25,000 บาท เดี๋ยวใน EP นี้ครับเราจะพาชมรายละเอียดรอบคันของ Seal U คันนี้ พร้อมแล้วไปรับชมด้วยกันเลยครับ
มาพี่เพเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับ
ครับพี่นกครับ ครับ เริ่มที่ดีไซน์ก่อนพี่นก
ครับผม
ก็บอกว่าหลายคนคิดว่ามันคือรถ EV คล้ายๆไหมด้านหน้าปิดทึบกระจังหน้าแบบไร้ขอบ
มันเป็นลูกผสมไงที่ผมบอกก็คือมีเครื่องยนต์นะครับมีมอเตอร์ไฟฟ้านะแล้วก็ดังนั้นพอมีเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะปิด
ครับ ปิดทึบไม่ได้
ทึบไม่ได้เพราะว่ามันต้องระบายความร้อน
ก็ต้องมีช่องลมให้ไปเป่าความร้อนให้กับหม้อน้ำกับเครื่องยนต์นะครับ
โอ้นะฮะ ครับผม ครับ
BYD ยังคงเอกลักษณ์ด้วยโลโก้ที่แบบว่าฝังลงไปในตัว body นะครับ
ครับผม
แล้วก็ไฟหน้า Full LED นะครับ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ปรับไฟสูงอัตโนมัติ ไฟ daytime ตรงนี้พี่นก นะนี่นะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกนะ เขามีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ 4 จุด นะครับ แล้วก็มีกล้องพี่นกนี่ กล้องรอบคันคันนี้
ถ้ามีตรงนี้แสดงว่ามีแล้วก็มี
360เลย
ADAS แหละ
ADAS อันนี้ไม่ธรรมดานะพี่นก ถือว่าจัดมาให้ค่อนข้างเยอะ
ครับผม
มี Adaptive Cruise Control แบบ
ครับ
Stop and Go
ฮะ
นะครับ
ก็ option โดยพื้นฐานที่อ่านมาสักครู่นะถือว่าโอเคมากๆเลยครับมาดูด้านข้างพี่
เยอะเยอะ โอเคล้อแม็ก
ใหญ่มาก
19 นิ้ว
ครับผมใหญ่มาก
แต่ผมว่าก็ match กับ body ขนาด C segment นะ
ครับผม
ซุ้มล้อไม่ได้ใหญ่มาก
ของ
กระจกมองข้าง
มองข้างนี่มีกล้องแน่นอนนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ
ครับ ไฟเลี้ยวแบบ LED ในตัวนะครับ
ที่เราเห็นก็คือตัวไฟ ตัวกระจกมองข้างกันสีเดียวกับตัวรถนะตอนนี้นะ
ใช่ขอบประตูเห็นไหมพี่นกเขาเพิ่มความ luxury ความพรีเมียมด้วยโครเมียม
นี่ด้วยนี่ด้วย
แล้วก็ที่บริเวณหลังคา
ต้องมีสินะครับเพราะว่าต้องมี
เนาะรถ SUV
ตัวราว rack
roof rack นะครับ
roof rack นะครับ
มีซันรูฟไหม
มีสิมีซันรูฟนะครับเบิ่มเลยคือเป็นยุคนี้เนี่ย panoramic sunroof ใช้คำนี้จนชินครับ
ต้องมีต้องมี ครับ ครับ เป็นออปชันที่มีในรถราคา 900,000 ปลายจนถึงล้านเนี่ยมีแล้ว
หลักล้าน ครับผม
แล้วก็ที่ชายประตูเป็นไงเพิ่มความ luxury แล้วก็ความบึกบึนตามสไตล์รถ
มีสเกิร์ต
SUV นะ
ครับให้เดาคุณผู้ชมฝั่งนี้ถังน้ำมันหรือว่าที่เปิด
ผมไปดูเมื่อกี้มีสองฝั่งใช่ไหมมีสองฝั่ง
เพราะมันต้องมีฝั่งหนึ่งถังน้ำมันอีกฝั่งหนึ่งเติมไฟ
ชาร์จไฟ ชาร์จไฟ
อันนี้เติมไฟ
ใช่ไหม
นี่นะครับ
อ๋อ นี่เป็น CCS Combo Type 2 ดีมาก
CCS2 อ่าฮะ
DC ก็ได้
AC ก็ได้นะครับ
AC ก็ได้
เนี่ย
พูดง่ายๆเลยว่าจุดชาร์จเนี่ยเหมือนกับรถ EV เลยพี่นก
ใช่ครับ
นะครับนะ
เขาก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลมานะว่า18.3 กิโลวัตต์อาวเนี่ยใช้เวลาชาร์จเท่าไหร่ แต่ผมพูดเลยว่าประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดเป็น
แป๊บเดียว
fast charge นะ
เป็น DC นะครับถ้า
เป็น
wall charge ที่บ้านอาจจะประมาณ 3 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมง
เนาะประมาณนั้นนะครับ
ผมนี่ตรงนี้คือรถ BYD ยุคปัจจุบันนะไม่มีคำว่า
ครับ
Build Your Dream แล้วนะครับ จะเป็น BYD เลย
เพราะอะไร
มันยาว
มีคนไปคอมเมนต์ว่ากับเมืองนอกเลยนะว่าโลโก้มันยาวไปนะครับ
โอ้โหผมชอบแบบ Build Your Dream นะอ่ะแล้วที่พี่พีชอบมาก
นี่ อีกจุดหนึ่งที่เรียกว่านำสายตาก็คือไฟท้ายแบบ strip light ก็คือคาดยาวเต็มพื้นที่ฝาท้ายเลย
ครับผม
นะครับ
นี่พอมาเห็นตรงนี้นะเขามีคำว่า
ครับ
trunk open นะ คือผมดูลักษณะของรถแล้วนะ
ครับ
ไม่ได้ถือกุญแจนะ แต่ผมเดาว่าเขาต้องมี kick sensor แน่นอนครับผมแต่
เป็น hands-free นะครับก็เวลาที่เราซื้อของพลุงพลังเนี่ย
โอ้ช่วยได้
เตะ สะดวกมาก
แต่ตอนนี้ลองเปิดดูก่อน
นี่ไฟฟ้าครับท่านผู้ชม
นี่มีเบรกปิดด้วยนะ
ครับ ใช่
เปิดก่อน โอ้
พื้นที่เป็นไงพี่นก
ก็สมสัดส่วนของเขาถามว่าใหญ่ไหมผมถือว่าไม่มากนักนะครับ
ครับ
ขนาดเท่าไหร่อ่ะ
577 ลิตร
ก็โอเคนะในพื้นที่นี้
ก็เก็บสัมภาระได้เยอะนะ
คือแต่สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนก็คือ มันไม่ได้กว้าง
ครับ
มันไม่ได้กว้าง
แล้วก็ไม่ได้ลึก
ไม่ได้ลึกเพราะว่าแน่นอนครับต้องมีแบตเตอรี่
ใช่
เสียพื้นที่ให้กับแบตเตอรี่ไป
ลองเปิดดูไหม
ตรงนี้เหรอ
นี่นะครับ
ข้างล่างเป็นแบตเตอรี่แน่นอนนะครับ แล้วก็
ใช่อันนี้ก็พวกชุดป่ายางนะ
ตรงนี้เขาไม่ได้ใส่ไว้นะ
น้ำยาป่ายางใช่
แต่ว่าต้องมีชุดชาร์จไฟ
ครับ
emergency charge มีชุดปะยางต่างๆนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างนะ
ครับ
แล้วก็การระบายความร้อนก็น่าจะใช้จากแอร์ดันเข้า
มันจะมีช่องด้านข้างเวลาข้างบ่อนะจะมีให้นะครับผมบอกพี่นกนิดนึงว่าด้วยความที่เป็นรถขนาด
ครับผม
C segment นะครับสังเกตว่า ground clearance เนี่ยไม่ธรรมดา155มิลลิเมตร
155 มิลลิเมตรเหรอก็ประมาณ 15-16 เซนนะ
ก็บ้านเรานะบางทีถนนไม่ได้เรียบหรือว่ามีแอ่งน้ำบ้างเงี้ยลุยได้รถ
ครับ
SUV เนี่ยหายห่วงเลย
ครับ
ด้านบนนิดนึงพี่นกเสริมนิดนึงสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถ
ชาร์จเป็นพื้นฐานแล้ว
นี่ให้ดูก่อนไฟเบรกตัวที่3แบบ LED
เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ย
ไฟเบรก
ติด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 เหรอ
คาดยาวใหญ่มากคือบางแบรนด์เนี่ยอันแค่นี้แต่อันเนี้ย ใหญ่เห็นชัดแน่นอน เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เรานั่งอยู่ในห้องโดยสารของ Seal U DM-i
ครับผม
Luxury มาก
ของคุณนะนั่งฝั่งผู้ขับขี่ใช่ไหมผมมานั่งอยู่ด้านท้ายนะ
ใช่
เพราะว่ารู้สึกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าพื้นที่เขาใหญ่ขนาดไหน
ใช่ไหม C segment นะ
อ่าฮะ โอเคเลยนะครับ headroom
เหลือ
เหลือเยอะนะครับ แล้วก็พอมันเป็น panoramic sunroof เนี่ยทำให้รู้สึกว่า มันกว้างขึ้นอยู่แล้วนะแต่ตอนนี้เปิดไม่สุดนะ
ไม่อึดอัดใช่ไหม
ไม่อึดอัดครับแล้วก็เบาะนั่งโอเค แล้วก็มีนี่
เฮ้ยไปสัมผัสด้วย
มี ที่เท้าแขนนะครับ
เท้าแขนสาม
มีกระดูกด้วยก็คือไม่เพลกลงไปนะคำพูดพิธีชอบใช้คำว่าเพลกนะครับ
<laughs> โอเค
ผมรายงานบรรยากาศด้านหลังก่อนนะก่อนที่จะไปถึงด้านหน้า
ครับ
มีช่องแอร์นะครับ ปรับทิศทางได้นะครับ ปรับความแรงลมได้นะครับแต่ปรับอุณหภูมิไม่ได้นะครับแล้วก็มีช่องเสียบ
อืม ครับ ครับ
USB นะครับ มีทั้ง USB-C USB-A นะครับ ถือว่าโอเคพร้อมเพรียงเลยแล้วด้านหน้าของผมเนี่ยมีที่เก็บ ในส่วนของเอกสารนะครับเบาะนั่งสามารถปรับได้
ปรับพับได้ไหม
ปรับพับ ได้นะครับ แล้วก็ปรับ น่าจะได้สักประมาณ2ระดับนะฮะเท่าที่
แล้วพับแบบ40-60ได้ไหมครับ
ได้ เดี๋ยวนะ
ดู จากสลักนี้
ได้ครับได้
โอเค
แน่นอนนะครับของนู้นครับ40 60นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเบาะ สีเบาะ
โทนสีนะโทนสีเนี่ยเป็นสีดำก่อนนะครับแต่ว่าตัวเบาะพนักพิงเนี่ยเขามีเหมือนกับ
ครับ
two-tone พี่นก
อ่าฮะ
ก็คือตัวเบาะเนี่ยตัวเป็นสีออกเทาเทาเข้มนะครับแล้วก็พนักพิงเนี่ยเป็นสีส้มบางจุดเนี่ยเดินตะเข็บด้วยด้ายสีส้ม
ครับ ฟันธงเลยสีอย่างเงี้ย บางคนชอบบางคนไม่ชอบ คือคนที่ชอบก็ชอบเลยนะ คนที่ไม่ชอบก็จะรู้สึกไม่ชอบนะ ส่วนผมไม่บอก
ครับแล้วก็ที่บริเวณแดชบอร์ดนี่
ด้านหน้าล่ะ
ด้านบนเป็นบุนุ่มครับพี่นกไม่ใช่ hard นะดีมากแล้วก็ตกแต่งด้วยพลาสติกดำเงา
ครับผม
gloss black
อ่าฮะ
ดูดีนะเห็นไหม แล้วก็ตกแต่งด้วยพลาสติกสีเงิน
ครับ
มันเข้าเซตไปหมดเลย มี ambient light สีตรงนี้ด้วยนี่ ไฟเขาเรียกไฟสร้างบรรยากาศมาให้อีกต่างหาก แต่ละจุด บุนุ่ม
เมื่อไหร่จะถึงอันนี้สักทีผมอยากรู้
ใหญ่มากใหญ่จริงๆนกบอกหมุนได้ใช่ไหม
ผมว่าหมุนได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร หมุนได้หมุนไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าขนาดเนี้ยเราก็ไม่ได้ดูคือในสเปคก็ไม่ได้ระบุนะ
ยังไม่แจ้งยังไม่แจ้งแต่ผมเดาว่าไม่ต่ำกว่า
ต้องมี 10 15
ใหญ่กว่า15แน่นอน16ประมาณนั้น
ใหญ่มากอะ
ใหญ่ๆแล้วก็ที่สำคัญภาพโคตรชัดชัดมากของจุด
จอตรงกลางเนี่ยกลายเป็น เขาเรียก symbolic สำคัญของรถไฟฟ้ารถ
ใช่ใช่
BYD แล้วก็รถค่ายจีนต่างๆนะที่ต้องมีจอตรงกลางขนาดเนี้ยนะครับถ้าเล็กๆเนี่ยไม่ใช่รถจากค่ายจีนแล้วนะครับ
ครับ ธรรมดาไปธรรมดาไป
มีอะไรอีกมี wireless charge
wireless charge นะครับ2จุดเลยนะตรงนี้แล้วก็ฐานเกียร์ luxury ดูดิ
อ่า
เขาทำดีเนียนแล้วก็หนึ่งดูแบบดูเหมือนแก้วคริสตัลตัวคันเกียร์นะครับเป็นแบบดันนะ มีสวิตช์ควบคุมปรับอากาศตรงนี้นะครับขับขี่สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้เลยนะนี่พื้นที่เก็บสัมภาระลึก
โอ้ช่อง
แต่ไม่ใหญ่นะแต่ลึก
ไม่อยากจะลึกโคตรโคตรลึกอ่ะคุณผู้ชมนี่ เกือบฟุตอ่ะผมว่ามีเกือบฟุตนะ
ใช่บริเวณนี่คอนโซลเกียร์ตรงกลางเห็นไหม2ชั้น2 step นะครับ
เป็นสอง layer นะ
วางของได้มีจุดชาร์จไฟมี Type C Type A ตรงนี้ให้ทุกจุดบุนุ่มพี่นกเดินตะเข็บด้ายส้มมาต่อที่มาตรวัด
ครับผม อ่าฮะ
full digital เลย
ครับ
ภาพคมชัดสีสดใสสวยงามเลยนะครับ
ครับผม
พวงมาลัยปรับได้เข้าออกขึ้นลง นะครับมีสวิตช์multifunction ซ้ายขวาเลยจุดนี้ตัวเปิดม่านสลูปกับสลูป เป็นแบบ touch
อืม
ดูดิ โอ้เขาให้มา option นี้ไม่ธรรมดา เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้เราอาจจะพารีวิวกันไม่ได้ครบถ้วนนะ เวลาจำกัดจริงๆนะครับ
มาว่ากันเรื่องระดับราคาดีกว่า เพราะว่านี่ถือว่าเป็นรถ รุ่นใหม่แล้วก็เป็นรถ segment ใหม่ของค่าย BYD นะและที่สำคัญคือเป็นC-SUV
ครับ
แล้วก็เป็น Plug-in Hybrid นะครับราคาของเขาเนี่ยเดายากนะครับ
ใช่ใช่
แต่ผมขอ base on ไปที่ตัว BYD Seal ที่เป็นซีดานนะครับ ราคาของเขาเริ่มต้นอยู่ที่1.3 ล้านจนไปถึงตัวท็อป1.6 ล้านนะครับ ดังนั้นคันนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับ ผมเดาเลยแล้วกันนะครับ ผมเดาว่าราคาของเขาเนี่ยถ้ามี 2 รุ่นนะ ราคาน่าจะอยู่ประมาณสัก1 1,400,000 กลางนะครับ1,450,000 จนไปถึงตัวท็อปอยู่ที่1,550,000 ไม่น่าจะเกินนี้นะครับผม
ในมุมของผมด้วยความที่เป็นรถ Plug-in Hybrid ไม่ใช่ EV นะครับ แต่ด้วยออปชันที่แน่นครบอย่างเงี้ยผมตั้งไว้ประมาณ1,500,000 ปลายๆอาตีสักล้านห้าล้านห้าเก้า
โอเค
ล้านห้าเก้า
ราคาเท่าไหร่เนี่ยเราเก็บไว้ แล้วเขาจะเปิดตัวเปิดราคาอีกครั้งหนึ่งครับ แต่วันนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ คุณสามารถจองสิทธิ์นะครับจำนวนเงินเนี่ย25,000 บาทครับ
ใช่แล้ว
25,000 บาทคืออะไร
ครับ
คือเรเว่แคร์50,000 บาทหลังจากที่เขาเปิดจองสิทธิ์หลังจากที่เขาเปิดราคาเนี่ยคุณสามารถใช้
มอบให้เลย ใช่
50,000 บาทนี้ไปเข้าสู่ระบบในส่วนของระดับราคาหักราคาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมวันนี้เราทั้งคู่นะครับผมพี Carternativethailand นะครับและพี่นกสันนรงค์จากออโต้ไลท์ทีวีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากติดตามเราทั้งสองช่องด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ